อย่าใส่หลาย ใส่หลายเดี๋ยวมันสิหล่น
อ๋อ
ความหมายก็คือพรม
ซื้อ ก็ยังไม่ได้ตามซื้อ
หิวหิวหิว นี่ผู้ชิมก็หิว <laughs> หิวมาก
อุ้ยตายกูเลย
ผงชูรสยังไม่ได้ครบ ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ตามทีมแล้ว <laughs> นี่แหละจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บนี่ เฮฮากันไป
อะไรมาซิมที่นั่น
สบายดีทุกคน นี่ตำส้มตำกินพี่น้อง ตำรวม มันสิมีนี่กำลังโขลกพริกแห้งตำพริกแห้ง ละเอียดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่อันนี้ก็มะละกอเฮา มะละกอ
ใส่เลย
อันนี้ก็หอย ใส่หอยเชอรี่นำพี่น้อง
เกิดนี่เกิดในคลองเนี่ยของบางปู
สวัสดีครับ สบายดีเบิร์ดสุภูสู่คน มามาพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกัน มามาแซ่บๆนำกันพี่น้อยวัวอะไรอย่างห้างนี่หิว
มาเด้อมาเด้อ
นี่
ปลาแดกปลาแดก
เผ็ดๆนี่กินแบบบ้านๆเลยพี่น้อยนำเพิ่นใส่กับนี่เลยแหละ
มาไม่กินป่ะ
นี่
ทำไมไม่กินป่ะ
นี่
เออ
มาเด้อมาเด้อ
มามาพี่น้อง เออจังซี่มีใครเนี่ย
เอากินไม่ได้ค่ะ
นี่
อืม
ขยับมาขยับมา
พอแล้วแค่นี้เดือนหน้าหน้าเยอะเลย นอนเลยดีกว่ามั้ย
เป็นหรอกตรงนี้ตรงนี้เรา
มามาทุกคน
เราขวดเราผัก
จัดสถานที่ใหม่ นี่ ตำหอย ส้มตำ
มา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 
แดงจึงครึ่งมัน
เอาข้าวเหนียวมา
นี่
เดี๋ยวจึงคือ
ไอ้ท่องเอาปลากระติบมา
ผักกับก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อย ย้อนกระถินแล้วก็สิมีใบมะกอก กินแบบ
มันที่กันนะ
บ้านๆนี่แหละ อืม อืม สุดหน่อย
มาเลยแสดง มันก็เหมือนแผ่นนะ
โอ้ จวด
กินไม่เข้าแผ่นแผ่น
อันนี้เหรอ
มันจะไปมาต้มก็จับ
หอย
อ๋อก็จะ
อืม
ตั้งกล้องบ่ค่อยเห็นหน้า กินสี่คน สถานที่มันจำกัดไปหน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อร่อยอร่อยครับบ่ แซ่บแซ่บ
แผ่นอันนี้ <coughs> พันพันขนมจูนขนมเอ่อพันพัน
ไม่กินไหม
<coughs> พันส้มตำพี่น้องนี่ มาเด้อมาเด้อ
ก็บัวเขาไม่ลงมาจริงๆ
อืม อืม
ต้มต้มใส่อะไรปะ กระดูกหมูเนาะ อืม เย็นนี้จะทำอ่าแผ่นอะไรนะ แผ่นนี้กว่ากิน โอ้โห
จุจุจุ
อืม
อืม
สุดยอด เจ้าจัด
แซ่บ
ได้ อืมแซ่บป่ะ
กินให้หมดนะกิน จำเยอะขนาดเนี้ย
อืม
อืม
ลาเลยบอกอยู่แบบ
มาแม่
มานะ
ပကံယူလာတယ်
แต่ เอาจานมาแบ่งเอาดิ
อาจารย์มาแบ่งเอาเลย
တဲ့
อืม บอลมันไม่ใกล้ละ
เรื่อยๆของกินยาก
อืม ตักให้แบ่งให้มันกินกิน
ไปแล้ว
တဲ့ပကံတလို့ပြလာ
เอาไหม
ပကံပကံ
ไม่อยากเลย
สุดยอด
โอ้
จวด อืม กินแล้วก็เซ็ตน้ำหูน้ำตาอะไรพี่น้องมันเนี่ยทั้งกินทั้งไห้ อืม
อืม เฮ้ยฟังเนี่ย
บังกล้อง
มันก็ โอ้ยอย่าง
ပကံကြီးကြီးကျူးလာ
โอ้ สุดยอด
เอิญเขาเจ้ามากินน้ำเขาเขาเจ้าบอกกิน ก็เลยตักแบ่งให้พี่น้อง
เอาไง
แบ่งกันกิน ตำบักหลาย เต็มถาด
ขอบคุณครับ
โอ้
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งห่อน สุดยอด จวด
อืม ตาย
โอ้ อืม
อืม
อืม หยอกกระทินนี่ก็งามงาม อืม
ไปย่อไปย่อมากเลย
ทั้งกินทั้งทั้งกินทั้งไห้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้ละ ฉันจะเมาแป๊บเดียวแล้ว
จิตแท้ไปสิดงพาบิยาแค่
โอ้สุดยอดเลย
อืม
มันนั้นเนาะกินเนาะบ่ได้มันเนาะมันบ่มี บ่ได้ตำ อืม
อืมไม่เอา
อืม อืมอืม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เยอะไปแล้ว
อืม กินหัวหอยพี่น้อง หอยอันลูกชายเอามา ประมาณสองโล สามโลหลายครับ เรื่อยหน่อยนึง กินหลายเที่ยวอยู่เลย
กินกับกล้วยนะ
อืม
กินมากินนะกล้วย อืม
ผมใส่กับส้มตำนี่แซ่บ หอย ตำรวม
สุดยอด ตาฉันก็จะตีบแล้ว อืม
อืมเบิ่งตาเขาพี่น้อง โดนสอยโดนกำปั้นคืนเนี่ย
ยังก็ปั้นหัวมันเลยนะ
บ่อลาย กำปั้นซัดหนาถือถือลูกตาตาบวมเลย ส้มน้ำหนาอย่างวะ บ่อลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวเหนียวอ่ะ ส้มตำยังไม่หมด
ส้มตำยังไม่หมด เหมือนอะไรวะเหมือน สาวพรก็บาวแม็กกันมา
ก็เกี่ยวมะกรูนี่อร่อย
โอ้ขึ้นมา
มะละกอตัวนี้เอาแบบ
นอพริก
เก็บตรงไหนเนี่ย
นอพริก
น้ำมะกอกอ่ะ
นอพริก
เหรอ ยอดอ่อนงามพอดี อืมกำลังงามกินกับลาบโอ้สุดยอด
ลาบก้อยปลายิ่งหนักกว่านี้อืม
อืมคำเดียว
ลาบปลาเนาะ น่าจะทำกินลาบปลาเลย โอ้หอยมาหามันมาดีอยู่นี่ เยอะแยะ โอ้
ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง วามจะเบิร์ดบ่เติมถาด
อืม
เอาเรื่องคือกันนี่พี่น้องเอ้ย มันสุดยอดเกินนะแม่
เนี่ย คนหนึ่งก็ถอย คนหนึ่งก็ขยับแล้ว
มันคักอีหลีนี่ไหม
นี่เหรอ
มันก็พิลึกหลาย ใส่พริกเหนียว น่าจะประมาณ สิบกว่าหน่วยเกือบซาวพุ่นละมั้งพริกแห้ง
ตัวยี่สิบหน่วย
เออ พริกนี่ประมาณยี่สิบหน่วยเนี่ย กินน้ำให้น้ำ
ผิง
ความมันแสบจนแห
เขาพูดฉันจะเมินตาไม่ขึ้นนะคะ ดูดิ
อืม
โอ้ยเขาพูดเขาเน้นๆไม่ใช่เขาพูดนะ
นะ
นะ
นี่เรียกของกินยาก
อันนี้มันกินง่าย
กินน้ำให้น้ำ
นั่นดิ
มามา
อืม
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามา เข้ามา
อะไรลูก
จริงเอาพัดลมเข้าไปข้างในด้วย เออจุกเข้าไปข้างใน เออนั่นแหละ นั่นแหละ
จ้ะตาเรียกบอกเลย มูลไหนอ่ะ
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืมเผ็ดเปล่า
อร่อยมาก
ก็บอกว่าอะไรนะ
อืม
กุจะ
ก๋วยจั๊บ
ผู้ใดก็ถอยแล้วไปหน่อย แบบว่ามันจวดใช่ไหมมันจวดมันจวดเนี่ย
ไม่ไม่จั่วแล้ว จ้ะบุญไป ไม่ไหวแล้วนะ
กินให้หมดนะทวน
พอแล้ว
โอ้ยไปหน่อย บ่ไหว
อืม
อิ่ม
ห้าคม
สุดยอด บอกว่าสุดยอดเลย
ยกมือดูเลย
สุดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพอเฮาปลาคำข้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามาคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อพูดพูดถือเพชรแห้งพี่น้อง
อืมเผ็ดแห้ง
อืม
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละ
นั่นนี่แหละ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวซันนี่เสก็เมียด่าละ
สำบายดีทุกคน
เดี๋ยวซันนี่เสก็เมียด่าละ
อืม